สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาชม ไร่ข้าวโพดนะครับ ใช้ออนซอนนะครับ ใช้ออนซอนฉีดนะครับ นี่ก็ข้าวโพดผ่าแล้งนะครับ ก็เพิ่งได้ฝนไม่ไม่กี่ทีเนี่ยครับ ครับสังเกตดูนะครับ ต้นก็อวบ อวบใหญ่นะครับ ใบเขียวใบใหญ่นะครับ อันนี้ได้ฉีดออนซอนนะครับ ครับก็ เขียวเสมอดีนะครับ อันนี้ก็ ก็ประหยัดปุ๋ยนะครับ ใช้ออนซอนก็จะเขียวแล้วก็ ต้นอวบใหญ่ ปุ๋ยทางดินแล้วก็ จะลดปริมาณลงได้นะครับ ก็จะประหยัดนะครับ ครับอันนี้ก็ เป็นข้าวโพดที่ว่า ช่วงปลูกก็แล้งนะครับ แต่ว่าได้ฉีดออนซอนไป สองรอบแล้วนะครับ มันก็จะเขียว สวยทนแล้งได้ดีครับ ครับก็อยากจะฝากออนซอนนะครับออนซอนฝาเขียวนะครับ แบบน้ำนะครับ ใช้ฉีดข้าวโพดฉีดอ้อย ฉีดพืชไร่นะครับ รวมไปจนถึงฉีดลำไยฉีดพืชผักทุกชนิดครับ ฉีดได้ดีครับ ครับก็จะได้ข้าวโพดสวยๆครับ ต้นอวบใหญ่นะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจอยู่เอาไปลองใช้ลอง ฉีดกันดูได้ครับ ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ